ตายแค่วันละ 0.1% มันก็คือวันละประมาณพันตัว มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่มันต้องมีการสูญเสียอย่างเงี้ย
พวกเราคงรู้สึกคล้ายกันว่า อุตสาหกรรมการเลี้ยงสัตว์ทุกวันนี้เผชิญความท้าทายในการทำปศุสัตว์เป็นอย่างมาก ทั้งราคาอาหาร ราคาของตลาดที่มีความผันผวน โดยเฉพาะเรื่องโรคระบาดที่รุนแรง ไม่มียารักษาหรือวัคซีนเพื่อป้องกัน ทำให้รูปแบบการเลี้ยงสัตว์ในปัจจุบันต้องปรับตัว และยกระดับการเลี้ยงให้เป็นสมาร์ทฟาร์มที่มีการจัดการปัญหาซากสัตว์อย่างเหมาะสมมากยิ่งขึ้น
โดยปกตินะครับในอุตสาหกรรมการเลี้ยงสัตว์เนี่ยก็จะมีการสูญเสียหรือว่ามีซากสัตว์ที่ตายอยู่แล้วเสียหายอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะครับ ซึ่งเกษตรกรในบ้านเราส่วนใหญ่ครับจะใช้วิธีการฝังซากสัตว์เป็นหลักนะครับ
เขาไม่มีเตาเผาพวกนี้ค่ะเขาก็จะนำไปขายแต่ถ้าเราไปเจอสุกรช้าเราก็ขายไม่ได้สุกรพวกนั้นก็ต้องนำไปฝังถ้าฝังไม่ดีก็เกิดกลิ่นเหม็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะสำหรับการฝังใช้พื้นที่เยอะมากถ้าเทียบข้อดีข้อเสียที่ชัดเจนเลยอีกหนึ่งอย่างก็คือพื้นที่ในการ ทำลายค่ะ
ถ้าสมมุติสัตว์จำนวนไม่มากนะครับก็อาจจะใช้พื้นที่ 10 คูณ 10 เมตรนะครับแต่ถ้ามีการระบาดมากหรือว่ามีการระบาดอย่างหนักเนี่ยก็จะใช้พื้นที่ 30 คูณ 30 เมตร โดยประมาณหลักๆแล้วนะครับในตัวหลุมฝังกลบนะครับหลักๆก็จะใช้ตัวสิ่งปูรองพื้นนะครับผมเพื่อป้องกันของเหลวของสัตว์เนี่ยไหลไปกับ น้ำ ใต้ดินนะครับที่สัตว์จะใช้ดื่มกิน แล้วก็รวมถึงเราต้องโรยปูนขาวนะครับเพื่อป้องกันเชื้อด้วยนะครับ
ปัจจุบันนะคะ มีการนำเอาเตาเผาขยะ หรือเตาเผาคนมาเผาซากสัตว์ค่ะ ซึ่งเป็นเตาเผาที่ไม่ได้ออกแบบมาอย่างเหมาะสมค่ะ เพื่อให้เป็นไปตามการกำจัดซากทางปศุสัตว์ที่ถูกวิธีนะคะ และเป็นหนึ่งใน Biosecurity ที่สำคัญค่ะ เราจึงจำเป็นจะต้องใช้เตาเผาซากสัตว์ที่เหมาะสมค่ะ
บริษัทไบโอไซน์ Animal Health จำกัดมหาชนนะครับก็จะเป็นบริษัทที่ค่อนข้างครบวงจรครับแต่หลักๆแล้วของเราเนี่ยจะเป็นเรื่องของเวชภัณฑ์ยาสัตว์และก็วัคซีนเป็นหลักนะครับแต่ว่าสำหรับ part นี้จะมีตัวอุปกรณ์ที่เรานำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับก็คือตัวเตาเผาซากสัตว์นี่แหละครับ
ขนาดที่เล็ก แต่มาพร้อมประสิทธิภาพขนาดใหญ่ โดยใช้แก๊ส LPG เพียง 2 กิโลกรัมต่อน้ำหนักซาก 50 กิโลกรัม มีขนาดให้เลือกตามความเหมาะสมของแต่ละฟาร์ม ออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาและเสริมประสิทธิภาพสูงสุด โดยมีการเปิดฝาทางด้านบน เพื่อบรรจุซากสัตว์ได้ง่ายและต่อเนื่อง ประหยัดและรองรับงานหนักของฟาร์มได้เป็นอย่างดี ตัวเลือกแหล่งพลังงานตามความเหมาะสมของแต่ละฟาร์ม ออกแบบและคัดเลือกมาอย่างดีโดยบริษัทจากอเมริกา มีฉนวนกันความร้อนสู่ภายนอก คุณภาพและประสิทธิภาพสูงสุดเท่าที่เตาเผาซากสัตว์จะทำได้ มีอินเวอร์เตอร์ควบคุมอุณหภูมิให้คงที่ และเพื่อประหยัดพลังงาน รวมถึงมีระบบเผาควันและกลิ่นถึง 2 ชั้น
เตาเผาวาโก้นะคะมีใช้แพร่หลายไปทั่วโลกนะคะ ซึ่งทางบริษัท Bioscience Animal Health จำกัดมหาชนนะคะ ก็ได้นำเทคโนโลยีเตาเผานี้นะคะ มาสู่เกษตรกรไทยและได้มีการใช้แพร่หลายไปในหลายจังหวัดแล้วค่ะ
ก็ความประทับใจเกี่ยวกับการใช้เตาเผานะคะ ก็ค่อนข้างประหยัดพื้นที่ค่ะ ใช้งานง่าย การโหลดสัตว์เนี่ยค่อนข้างที่จะโหลดสัตว์ได้ง่ายค่ะ ใช้งานสะดวก แล้วก็สามารถจัดการโรคได้อย่างครบครันเลยค่ะ
ทางผู้บริหารเขาก็เห็นสมควรว่าสมควรใช้ เพราะว่ามันจะช่วยให้ฟาร์มเราเป็น smart farm ได้ด้วย ก็เลยใช้บริการมาตั้งแต่เริ่มเปิดฟาร์มเลยค่ะ ก็สั่งเตาเผามาติดตั้งเลย
ก็ในเรื่องของมลพิษแล้วก็สิ่งแวดล้อมอะค่ะ เป็นสิ่งที่ฟาร์มจะต้องกังวลอยู่แล้ว เพราะปัจจุบันเนี่ยมาตรฐานฟาร์มแล้วก็เรื่องมลพิษเนี่ยค่อนข้างสำคัญ เตาเผาเนี่ยช่วยลดปัญหาเกี่ยวกับการสร้างมลพิษได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
มันง่ายต่อการกำจัดค่ะ แล้วก็สะดวกรวดเร็ว อีกอย่างหนึ่งก็ยังแบบสามารถแบบไม่สามารถแบบปล่อยมลพิษไป สู่ภายนอกได้อะค่ะ คือกำจัดทีเดียวครบถ้วน
ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการจัดการโรคเนี่ยเตาเผาค่อนข้างตอบโจทย์ค่ะ เพราะว่าเตาเผาเนี่ยสามารถจัดการโรคได้อย่างครบครันค่ะ เกี่ยวกับเรื่องมาตรฐานฟาร์มแล้วก็ GAP ของฟาร์มเนี่ยเป็นสิ่งที่ฟาร์มเนี่ยจะต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมด้วยอยู่แล้วค่ะ ดังนั้นเนี่ยการมีเตาเผาจะค่อนข้างตอบโจทย์เกี่ยวกับการจัดการซากได้เป็นอย่างดีค่ะ
ก็จะเห็นแล้วนะครับว่าการจัดการกับซากสัตว์ไม่ใช่ว่าจะใช้อะไรมาจัดการก็ได้ แต่ต้องใช้อุปกรณ์ที่มีเทคโนโลยีและผลิตมาอย่างเหมาะสมครับ ซึ่งนวัตกรรมเตาเผาซากสัตว์จากบริษัทวอลโก้ตอบโจทย์ทั้งหมดครับ
อย่างการเผาซากสัตว์จนเป็นผุยผง ไม่ตกค้างในสิ่งแวดล้อมค่ะ ค่ะ หากท่านใดสนใจและต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อกับพนักงานขายบริษัท Bioscience Animal Health จำกัดมหาชนได้ทั่วทุกภูมิภาคค่ะ
ซึ่งทางบริษัท Bioscience Animal Health จำกัดมหาชน ยินดีที่จะเป็นที่ปรึกษาและให้คำแนะนำทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ